กฎแห่งกรรม เรื่อง จิตเมตตาชีวิตเป็นสุข วันเคารพบูชาบรรพบุรุษ ธรรมะโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ โลกมนุษย์เรานี้มีพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นสองดวง มนุษย์เราเกิดมาในโลกนี้ ก็มีพ่อกับแม่สองดวงเหมือนกัน ถ้าพ่อของเราเป็นพิมพ์สมเด็จ แม่เป็นพิมพ์นางพญา ลูกจะเป็นเพชรนิลจินดา อาจจะเป็นเพชรดีมณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคำ แดงแก่กำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนินการ มุกดาหารสีหมอกมัว แดงสลัวแก้วเพียทาย สังวานสายแก้วไพฑูรย์ สมเด็จบางนางพญาหนา แม่เป็นนางพญาต้องหนาจะอยู่เย็นเป็นสุข ต้องหนาแน่นอดทน นั่นคือแม่ของเรา แม่แบบ แม่แผน แม่แปลน พ่อเป็นสมเด็จเนื้อบาง ทำหนาให้บาง กิเลสหนาต้องทำให้บาง นางพญาต้องหนา ถ้าใครที่ไหนมีพ่อเป็นสมเด็จ มีแม่เป็นนางพญา บ้านนั้นสวยสดงดงาม สง่างาม ชูราศี ด้วยสุจริตธรรม เหตุแห่งความสุขที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ ถ้าเจริญกรรมฐานได้จริง ท่านจะรู้ว่า หัวใจบางไม่หนาแน่นด้วยกิเลส หัวใจบางจิตบางไม่มีโมหะอวิชชา ตัณหาอุปาทาน เพราะขัดเกลาเสียให้บาง จิตใจบางแล้ว ท่านจะมีความคล่องแคล่วว่องไว รวดเร็วทันใจ ถูกต้องเป็นธรรม นั่นคือความหมายของสมเด็จบาง บางด้วยกิเลส ไม่หุ้มห่อด้วยอวิชชา ตัณหาไม่มี ทำอารมณ์ให้บาง อย่าให้หนาอารมณ์ อย่าหวั่นไหว จะทำให้จิตใจผ่องใส ใสเหมือนลูกแก้ว คลาดแคล้วบ่วงมาร จะไม่มีเวร ไม่มีภัย จะไม่มีมารผจญแต่ประการใด เพราะหัวใจบาง อารมณ์บางไม่มีกิเลสแล้ว แม่นางพญาหนา ท่านจะไปเป็นพระเครื่อง มีความหมาย สมเด็จแท้ๆต้องบาง นางพญาต้องหนา แม่พิมพ์ต้องหนา บางใช้ไม่ได้ พิมพ์แตกหมด พิมพ์แตกเท่ากับอกแตก หวั่นไหวละหลวม เลาะแหละ เหลวไหล เป็นแม่ไม่ได้ ต้องหนาแน่นด้วยความอดทน อดกลั้น อดออม แต่ก็ประนีประนอม อดทนต่อความลำบากตรากตรำ อดทนต่อความเมื่อยยากลำบากในสังคม อดทนต่อความหนาวร้อน อดทนต่อความเจ็บใจ นั่นคือแม่ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองเรา พ่อให้หัวใจเรา พ่อแม่รวมเป็นหนึ่งให้มือสองเท้าสองสมองหนึ่งเป็นปัญจสาขา มนุษย์เราออกมาจากท้องแม่แล้ว โปรดสร้างความดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ระลึกถึงพระคุณท่าน วันนี้ รำลึกถึงพ่อแม่ เป็นวันรำลึกถึงบรรพบุรุษของเรา รำลึกถึงพ่อไปหาปู่รำลึกถึงแม่ไปหายายรำลึกถึงวิชาความรู้ไปหาครูบาอาจารย์ วันศาสตร์ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ถึงลืมวันศาสตร์หรือตรุษจีนไม่เป็นไรเพราะไม่ลืมไหว้ อาตมาไหว้ทุกวันตีสามไหว้แล้วไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ครูบาอาจารย์ ทั้งครูรักครูจำครูแนะครูนำครูพร่ำครูสอนไม่เคยลืมท่าน ตัวเราถึงจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาก็ต้องมีจุดมุ่งหมายนี้ วันนี้เป็นวันเมตตาวันเมตตาของชีวิตเพราะเป็นวันที่ฝากความคิดไว้ในความเมตตาจากปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ เราจะเจริญไม่ได้ถ้าเราจะทำอะไรไม่ไหว้ครู ไม่ไหว้พ่อไหว้แม่ก่อน ทำงานทุกอย่างให้ไหว้พ่อแม่ไหว้ครูไหว้ผู้มีพระคุณ แล้วค่อยลงมือทำ จะเจริญงอกงามแน่นอน ขอให้ลองดูได้ผลแน่ ถ้าทำอะไรไม่ไหว้ครูไม่ไหว้พ่อแม่ทำไปแล้วจะไม่มีใครช่วยเหลือกำลังใจไม่มี เราได้กำลังใจจากพ่อจากแม่ ได้กำลังใจจากครูบาอาจารย์ ได้กำลังใจจากเทวดาประจำ จึงมีพลังที่จะทำงานต่อไป นี่คือกรรมฐานซึ่งจะทำให้ท่านมีชีวิตสดใสอารมณ์ดี ไม่เจือปนด้วยความทุกข์ไม่เจือปนด้วยโทสะและไม่เจือปนด้วยความผูกพยาบาท และแผ่เมตตาได้การเจริญกรรมฐานไม่ยากแต่ไม่ใช่ของง่ายนะ ไม่ยากสำหรับผู้ที่มีศรัทธา ถ้ามีศรัทธาตั้งใจแล้วเป็นของง่าย ถ้าไม่มีศรัทธาไม่ตั้งใจไม่มีความมั่นใจ จะเป็นของยากมากยากที่สุด พระประจำใจคือพระกรรมฐาน เป็นพระพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรือไม่ต้องไปเลี่ยมทอง ไม่ต้องเสียสตางค์และก็ไม่ต้องไปห่วงเหมือนพระเลี่ยมทอง ที่ไม่รู้ว่าเรารักษาพระหรือว่าพระรักษาเราอย่าให้เกิดกรรมฐานที่พวกแขวนพระเลี่ยมทองเป็นกันนะ คือมานั่งกรรมฐานพองหนอยุบหนอ ใครลักพระกูไปหนอพองหนอยุบหนอ สร้อยกูมีสามเส้นหนอ ลืมตาเห็นหนอ ใครเอาไปซะแล้วหนอ ขอลากลับไปบ้านหนอจะได้บุญหรือได้บาปล่ะ จึงต้องตัดปริโภทกังวลเสียแล้วตั้งใจ จึงจะได้พระประจำใจคือพระกรรมฐานนั่นเอง การพูดถ้าคนรู้ความหมาย จะมีราคาที่ตีค่าไม่ได้ ถ้ารู้ความหมายเข้าใจได้ จะรู้ว่ามีค่ามาก แต่คนที่ไม่รู้ภาษาไม่รู้ความหมาย จะไม่มีค่าอะไรเลย เหมือนไก่ไม่รู้ค่าของเพชรนิลจินดาแต่ประการใดนั้น โบราณตีความหมายให้เราได้ไปศึกษา ให้เราได้มีโอกาส มีความคิด มีสติปัญญา ได้โปรดสร้างความดีตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป ไม่ปล่อยให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ จะเรียกคืนไม่ได้ เหมือนพระที่มาบวชบางองค์ศรัทธาทำกิจวัตร ศึกษาพระธรรมวินัยดี นั่งเจริญกรรมฐาน ออกพรรษาโดยไม่รู้ตัว เหมือนเพิ่งบวชสองสามวัน ตรงนี้น่าคิดพิจารณาด้วย ดีชั่วประการใด เราออกจากท้องแม่มาไม่มีอะไรมาเลย มีแต่ความดีกับความชั่วมาด้วย บุญกับบาปติดมาเท่านั้น จึงให้เร่งสร้างความดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สุจริตธรรมนั้นเป็นความสุขที่แท้จริง ความสุจริตธรรมได้จากกรรมฐาน ถ้าใครคนไหนทำกรรมฐานขัดเกลา เป็นพ่อบาง เป็นสมเด็จบาง คือกิเลสบางแล้ว จะรู้สึกนึกคิดขึ้นมาได้ แก้ปัญหาชีวิตได้ นี่คือความสุขที่แน่นอน ไม่มีอะไรผันแปรจากที่เราได้สร้างขึ้นมาเอง ดีชั่วประการใดอยู่ที่ตัวของเรา ก็โดยปัจจตังแล้วนั้น กิเลสบางลงไป เราจะรู้สึกเหมือนกับที่เรามานั่งกรรมฐานวันแรกปวดมากเหมือนจะเป็นจะตาย นั่งไม่ได้ ปวดหนอ ปวดหนอ ก็ยิ่งปวดหนักเข้าไป คิดหนอ คิดหนอ ก็ยิ่งคิดหนักเข้าไป พอขัดเสียให้เบาๆบางๆลง จะนั่งได้เป็นวันๆ มันยังปวดอยู่ไม่เป็นไร อยากปวดก็ปวดไป อย่าไปสนใจมัน อย่างหลวงพ่อนั่งอยู่นี้ เมื่อยแต่ไม่พลิก ต้องอดทน แต่ตั้งสติไว้ว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่หนาแน่นด้วยอุปาทานและอวิชชาตัณหาทั้งหลาย นี่เป็นหลักปฏิบัติ จะได้ผลอย่างสมคาดปรารถนาทุกประการ วิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องเรืองปัญญา ทำให้เราแก้ปัญหาได้ด้วยปัญญาของเรานั่นเอง ไม่ใช่คนอื่นมาแก้ให้เรา ถ้าจะมีสุขทุกประการใด เราก็รู้ตัวอยู่อย่างนี้ คนอื่นหารู้ไม่ การแผ่เมตตานั้น ถ้าเจริญกรรมฐานได้ครบวงจรแล้ว จะแผ่เมตตาได้ ก่อนจะแผ่เมตตาต้องทำให้ครบวงจร ให้จบก่อนใจสบายไม่เจือปนด้วยกิเลส และไม่เจือปนด้วยความทุกข์ความสุข โดยว่าอย่างนี้ เมตตาคุณังอรหังเมตตา แปลว่า ความปรารถนาดีมีคุณต่อชาวโลกคือเมตตา อรหังแปลว่าไกลจากกิเลสถึงจะมีเมตตา ถ้าไม่ไกลจากกิเลสอาสวะยังมีกิเลสมากมายอย่างนี้ไม่มีเมตตา กรรมฐานไม่ใช่ของง่าย แต่ก็ไม่ใช่ของยากถ้าจะทำลองเปรียบเทียบดูว่า เราตอนเรียนหนังสืออยู่ม หนึ่ง ปวดหัวเรียนยากมากพอขึ้นม สอง ม หนึ่ง ก็ง่ายแล้วม สอง ปวดหัวอีกแล้วผ่านขึ้นม สาม ม สอง ง่ายหรือยากล่ะ อย่างที่นั่งสามสิบนาทีปวดปวดมาก ถ้าผ่านไปได้ จิตไม่ไปกังวลจิตก็ไม่เป็นอุปทาน ก็จะไม่ปวด เช่นนั่งสามสิบนาทีรู้สึกว่าจะตาย ลองนั่งหนึ่งชั่วโมงก็จะตาย พอกลับมานั่งสามสิบนาทีจะรู้สึกสบายมาก ถ้าจิตของเรายังกังวลอย่าไปแผ่เมตตา ถ้าจิตกังวลจิตไม่สูงจิตไม่สบายใจอย่าไปแผ่เมตตานะ ถ้าแผ่เมตตาแล้วเป็นการเอาของไม่ดีไปให้แทน จิตใจกำลังวุ่นวายเลยเอาความวุ่นวายไปให้แทนนั่นเอง การเจริญกรรมฐานต้องการสุจริตธรรม จะปฏิบัติต้องให้รอบคอบ ตั้งใจตรงทรงศีลธรรมนำทางถูกปลูกสติดำริชอบประกอบกุศล จะได้ผลอนันต์เป็นหลักฐานสำคัญ ไปไหนปากอย่าไวใจอย่าเบา เรื่องเก่าอย่ารื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิด กิจที่ชอบทำให้สำเร็จ ผู้ประพฤติสุจริตธรรมย่อมเป็นคนไม่มีภัยไม่มีเวร มีกายวาจาใจปลอดโปร่งมีความสุขที่เห็นกันอยู่แล้ว ส่วนผู้ประพฤติทุจริต ตรงกันข้ามมีกายวาจาหมกมุ่นวุ่นวาย แม้จะมีทรัพย์ยศชื่อเสียงสักปานใด ก็ไม่ช่วยให้ปลอดโปร่งได้ ต้องเปลืองทรัพย์เปลืองสุขระวังทรัพย์ระวังภัยรอบด้านเป็นความทุกข์ที่เห็นกันอยู่แล้ว ผู้ทำดีย่อมได้ดี อำนวยผลที่ดีคือความสุข ผู้ทำชั่วย่อมได้ชั่ว อำนวยผลที่ชั่วคือความทุกข์ ผลแห่งสุจริตธรรมทั้งสิ้น แสดงรวมยอดแห่งเดียวว่าความสุข สิ่งใดเป็นอุปกรณ์แห่งความสุขหรือที่เรียกว่าสุขสมบัติเช่น ความบริบูรณ์แห่งทรัพย์ ยศชื่อเสียงผิวพรรณงามอายุยืนเป็นต้นสิ่งนั้นทั้งหมดเป็นผลของสุจริตธรรม วิธีปฏิบัติสุจริตธรรมประการหนึ่งก็คือ ไม่พยาบาท ซึ่งคู่กับเมตตา เมื่ออารมณ์ร้ายอย่างเบาคือความหงุดหงิดไม่พอใจ แรงขึ้นเป็นความฉุนเฉียวร้ายกาจ แรงขึ้นเป็นพยาบาทเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ควรรู้ตัวและพิจารณาโดยในว่า นี่เท่ากับลงโทษตนเองเผาตนโดยตรง ไม่ใช่ทำโทษหรือแผดเผาผู้อื่นเลย คราวใดที่ตนผิดใจใครยังเคยให้อภัย ไม่มีโทษโกรธแค้น เหตุไฉนเมื่อผู้อื่นทำผิดใจจึงมาลงโทษแผดเผาตนเองเล่า ผู้อื่นที่ตนโกรธนั้นเขาไม่ได้มีความทุกข์ร้อนไปกับเราด้วยเลย ควรตั้งกติกาข้อบังคับสำหรับตนว่า เมื่อเกิดอารมณ์ร้าย เกิดความโกรธขึ้นมาจะไม่พูดจะไม่แสดงกิริยาของตนว่ามีความโกรธ หรืออาจจะตั้งกติกาประการอื่น ซึ่งอาจจะรักษาอารมณ์ร้ายเหล่านั้นไว้ข้างใน ไม่ให้ออกมาเต้นอยู่ภายนอก และพยายามดับเสียด้วยอารมณ์เย็นชนิดใดชนิดหนึ่ง ด้วยการพิจารณาให้แยบคาย ไม่ให้ลุกสะพือ สุมอกอยู่ได้ ด้วยความมีเมตตา มิตร ไมตรี สามคำนี้ ซึ่งเป็นคำที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมตตาคือความรักใคร่ปรารถนาจะให้เป็นสุข มิตรคือผู้มีเมตตาปรารถนาประโยชน์สุขต่อกัน ไมตรีคือความมีเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ผู้ปรารถนาจะปลูกเมตตาให้งอกงามอยู่ในจิต เพึงปลูกด้วยความคิดแผ่เมตตาในเบื้องต้นแผ่ไปโดยเจาะจงก่อน ให้บุคคลที่ชอบพอ มีมารดาบิดาญาติมิตรเป็นต้น โดยในว่าผู้นั้นจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนไม่มีทุกข์มีสุขสวัสดีไว้รักษาตนเถิด เมื่อจิตได้รับการฝึกหัดคุ้นเคยกับเมตตาเขาแล้ว ก็แผ่ขยายให้กว้างออกไปโดยลำดับ คือเริ่มให้คนอื่นที่เฉยๆไม่ชอบไม่ชัง ให้คนไม่ชอบน้อย ให้คนชอบมาก ให้มนุษย์และท้ายที่สุดให้เดรัจฉาน ทั้งนี้โดยไม่มีประมาณ เมตตาจิตเมื่อคิดแผ่กว้างออกไปเพียงใด มิตรและไมตรีก็มีความกว้างออกไปเพียงนั้น เมตตาไมตรีจิต ไม่ใช่อำนวยความสุขให้เฉพาะบุคคล ย่อมให้ความสุขแก่ชนส่วนรวม คือหมู่ชนที่มีไมตรีจิตต่อกัน ย่อมหมดความระแวงไม่ต้องจ่ายทรัพย์มีแต่จ่ายสุข มีโอกาสประกอบการงานอันเป็นประโยชน์แก่ตนเองและหมู่คณะเต็มที่ มีความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขโดยส่วนเดียว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระเมตตาไมตรี มีมิตรภาพในสรรพสัตว์ทอดพระเนตรเห็นการไกล จึงได้ทรงประทานศาสนธรรมไว้หนึ่งฉันทคาถาความว่า บุคคลพึงประพฤติธรรมะให้เป็นสุจริต ไม่พึงประพฤติธรรมะให้เป็นทุจริต ผู้มีปกติประพฤติธรรมะย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และในโลกอื่น ในข้อที่ว่า พึงประพฤติธรรมะให้เป็นสุจริตไม่พึงประพฤติธรรมะให้เป็นทุจริตในฉันทคาถานั้น คำว่าธรรมะหมายเอาการงานทั้งปวงที่ทำ ทางกายวาจาและการกระทำการพูดการคิด ที่เป็นอยู่ตามปกตินี่เอง ทรงสอนให้ทำพูดและคิดให้เป็นสุจริตไม่ให้เป็นทุจริต ส่วนในข้อที่ว่าผู้มีปกติประพฤติธรรมะ ย่อมอยู่เป็นสุข นั่น คำว่าธรรมะหมายความว่าความดี ดังคำว่ามีธรรมะอยู่ในใจ ดังที่เข้าใจกันอยู่ทั่วไปผู้ประพฤติกายวาจาให้สุจริต ไม่ประพฤติให้เป็นทุจริตทั้งประพฤติธรรมะ คือมีธรรมะอยู่ในจิตใจ ย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และในโลกหน้าคือในโลกอนาคตนั่นเอง อันจะคอยเลื่อนมาเป็นโลกปัจจุบันแก่ทุกๆคนในเวลาไม่ช้าข้างหน้า ความสุขย่อมเกิดจากเหตุภายในคือสุจริตธรรม เพราะฉะนั้น ผู้ปรารถนาสุขเมื่อจับต้องเหตุการณ์แห่งความสุขและความทุกข์ได้ฉะนี้แล้ว ควรเว้นประพฤติทุจริตอันเป็นเหตุของความทุกข์ ควรประพฤติสุจริตอันเป็นเหตุของความสุข ถ้าประพฤติดังนี้ชื่อได้ว่า ก่อเหตุของความสุขสมบัติทั้งปวงไว้แล้ว เป็นความชอบยิ่งของตนเอง ถ้ากลับประพฤติทุจริตเว้นสุจริตธรรมเสีย ย่อมเชื่อได้ว่า ก่อเหตุการณ์แห่งความทุกข์พิบัติทั้งปวงไว้แล้ว นี่เป็นความผิดของตนเอง ถ้ามีปัญหาในชีวิตปัจจุบันของผู้ประพฤติสุจริตหรือทุจริตเกิดขึ้น พึงทราบว่าในคราวที่สุจริตธรรมที่ได้ทำไว้แล้วกำลังให้ผลอยู่ ผู้ประพฤติทุจริตที่พรั่งพร้อมด้วยความสุขสมบัติและความสดชื่นร่าเริง อาจสำคัญผิดว่าผลแห่งประพฤติทุจริตดุจน้ำหวาน และอาจจะเย้ยหยันผู้ประพฤติสุจริตแต่เมื่อถึงคราวที่ความทุจริตของตนให้ผล ก็จะต้องประจวบกับความทุกข์พิบัติ ซบเซาเศร้าหมองดุจต้นไม้ฤดูแล้ง ในคราวที่ความทุจริตที่ได้ทำไว้แล้วกำลังให้ผลอยู่ ผู้ประพฤติสุจริตธรรมก็อาจจะยังต้องประสบเหตุพิบัติซบเซาอับเฉาอยู่ก่อน แต่ในการที่สุจริตธรรมของตนให้ผล ย่อมเกิดสุขสมบัติอย่างน่าพิศวง ดุจต้นไม้ในฤดูฝน ดุจต้นไม้ในฤดูฝน แม้สุจริตธรรมจักยังไม่ให้ผล โดยในที่กล่าวนี้ กายวาจาและใจของคนนั้น ก็ย่อมปลอดโปร่งเป็นสุขสงบ เป็นผลที่มีประจำทุกทิวาราตรีกาล ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ